หลายๆชาตินะครับเวลาที่เขา celebrate กันนะครับเขาก็พยายามจะทำเมนูอาหารอะไรให้มีสีสันสวยงามนะครับโดยเฉพาะสีหนึ่งที่เรามักจะเห็นในของหวานนะครับนั่นก็คือ red velvet นะครับส่วนมากเราจะเห็นเป็นรูปแบบของเค้กกันนะครับวันนี้ผมจะทำให้แตกต่างผมจะเอา red velvet หรือสีแดงกำมะหยี่มาอยู่ในคุกกี้ช็อกโกแลตอร่อยๆให้เป็นคุกกี้แดงกำมะหยี่ครับ ผมใช้ดาร์กช็อกโกแลตนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยจะละลายแบบง่ายๆนะฮะระหว่างที่เราทำอย่างอื่นไปด้วยเราตั้งน้ำร้อนครับผมแล้วก็ใส่ดาร์กช็อกโกแลตในชามสเตนเลสนะครับตั้งไว้อย่างนี้ครับให้เขาละลายไปช้าๆครับส่วนในโถผสมนะฮะวันนี้ ผมใช้เนยครับซึ่งเนยถ้าเผื่อเป็นอุณหภูมิห้องก็จะดีมากนะครับถ้าเผื่อไม่เป็นอุณหภูมิห้องเราอาจจะเอาเนยเนี่ยไปตีในเครื่องก่อนครับเวลาที่เราตีเนยคุณผู้ชมจะต้องใช้หัวตีใบพัดนะครับซึ่งปกติแล้วเวลาที่เราซื้อเครื่องผสมอาหารมาเนี่ยเขาจะมีสามหัวตีมีเป็นตะกร้อมีเป็นใบพัดแล้วก็มีเป็นตะขอถ้าเผื่อสมมติเป็นตะขอก็แน่นอนว่านวดแป้งขนมปังถ้าเผื่อเป็นตะกร้อก็คือว่าตีเพื่อนำอากาศเข้าไปเช่นตีไข่ตีครีมนะครับแต่อันนี้เนี่ยเราใช้ motion การเคลื่อนไหวเหมือนการคนนะครับเราจะใช้ตัวหัวตีใบพัดครับซึ่งของผมเนี่ยออกแบบมาสวยมากเลยเราก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็ตีให้คลายตัวนิดหนึ่งฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมใช้เนยที่อยู่ที่อุณหภูมิห้องอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาครับก็ใช้ได้เลยครับในขณะเดียวกันนะครับผมก็จะชั่งน้ำตาลครับน้ำตาลที่เราใช้ในสูตรนี้เนี่ยเราใช้แต่น้ำตาลทรายแดงล้วนๆเลยครับ สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ เนยของผมคลายตัวลงแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะใส่น้ำตาลลงไปแล้วครับ แล้วเราก็ตีต่อครับ พอน้ำตาลเริ่มที่จะเข้ากันนะครับเราก็ตอกไข่ครับเราใช้ไข่ทั้งหมดสองฟองนะครับ แล้วก็ใส่วานิลาผสมลงไปในไข่เลยครับ เอาละครับเราใส่ไข่ลงไปทีละฟองครับผม พอเข้ากันดีแล้วนะครับเราถึงใส่ไข่ฟองต่อไปครับ เราก็ตีสักพักหนึ่งนะครับให้ฟูขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็สีอ่อนลงนะครับ อ่ากลับมาดูช็อกโกแลตของเราละลายดีแล้วครับผมก็จะยกออกจากความร้อนครับ เช็ดบริเวณก้นภาชนะเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็คนนะครับ เอาละครับเราปิดเครื่องก่อน เราก็จะนำช็อกโกแลตที่เราละลายเนี่ยนะครับใส่ลงไปครับ ตามด้วยสีผสมอาหารนะครับเราใส่ทั้งหมดช้อนโต๊ะครึ่งครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ และสำหรับของแห้งนะครับผมก็จะมีแป้งสาลีแล้วก็มีตัวผงโกโก้ด้วยซึ่งผงโกโก้ที่เราใช้ในวันนี้จะต้องเป็นแบบสีเข้มนะครับเพื่อทำให้คุกกี้ของเราเนี่ยออกมาเป็นแดงกำมะหยี่ได้นะครับตวงผงโกโก้ให้เรียบร้อยนะครับนำลงไปผสมกับตัวแป้งสาลีครับแล้วก็ใส่ผงฟูลงไปนะครับเราใช้ทั้งหมดสองช้อนชาครับ คนให้เข้ากันเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ล่อนทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะใส่ของแห้งลงไปครับ ลองดูนะฮะสีคุกกี้ของเราตอนนี้แดงฉาดเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวจะกลายเป็นแดงกำมะหยี่หลังจากที่มีส่วนประกอบของโกโก้ครับใส่ลงไปแล้วเนี่ยนะครับเราเดินเครื่องอย่างช้าๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาตลบเราครับ เข้ากันดีแล้วครับส่วนสุดท้ายที่ผมจะใส่ลงไปนะครับก็คือช็อกโกแลตชิพครับเพื่อให้ตัวเนื้อสัมผัสเนี่ยเวลาที่เรากัดเข้าไปแล้วมีช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วยข้อดีของช็อกโกแลตชิพนะครับนั่นก็คือว่าเจ้าช็อกโกแลตชิพเนี่ยครับเขาจะสามารถทนความร้อนได้เป็นพิเศษดังนั้นเวลาที่ไปอบเนี่ยเขาจะคงรูปทรงให้สวยงามเวลาที่เรากัดเข้าไปก็ยังเป็นเนื้ออยู่ไม่ละลายนะครับเราจะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปนะครับผสมกับตัวคุกกี้เลยครับ แค่พอเข้ากันใช้ได้แล้วครับ ผลตักคุกกี้นะครับออกมาใส่ในชามผสมครับ แล้วก็นำไปแช่เย็นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ คุกกี้เริ่มแข็งตัวแล้วนะฮะ เราทำทุกชิ้นให้เท่ากัน โดยการที่นะครับ ใช้สกู๊ปไอศครีมครับ ตรงนี้นะฮะเราจะใช้ทำงานอย่างรวดเร็วนะครับปั้นเป็นก้อนกลมครับ เรานำมาเคล้าในน้ำตาลนะครับ ตอนนี้มือพลแดงไปหมดแล้วครับ เรานำมาเคล้าในน้ำตาลให้เคลือบดีนะครับหลังจากนั้นก็ไอซิ่งต่อครับ เตาอบพร้อมแล้วนะฮะที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เราเข้าอบเป็นเวลา สิบสอง นาทีครับระหว่างนี้นะฮะเราก็เริ่มปั้นล็อตใหม่ได้เลยครับ คุกกี้ของเราออกมาหน้าตาสวยไหมครับ คนกำลังจะบอกว่า ตอนที่เราออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ใส่ถาดใหม่เข้าไปได้เลยเช่นเดียวกันครับ ส่วนคุกกี้ที่เราเพิ่งเอาออกมาเนี่ยนะครับเนื่องจากชิ้นเขาค่อนข้างใหญ่ก่อนที่เราจะตักขึ้นมาพักบนตะแกรงเนี่ยนะครับเราพักให้อุ่นขึ้นสักเล็กน้อยไม่งั้นเดี๋ยวเวลายกแล้วมันจะหักง่าย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันสวยๆที่พลนำมาฝากนะครับกับคุกกี้แดงกำมะหยี่ครับ